Keep you singing. In the morning when the sun starts to rise, so mama, don't stress your mind. We're gonna be alright. Dry those eyes.
สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆพี่น้องนักเรียนช่างตัดผม นะครับ วันนี้เราจะมาฝึกการขึ้นหวีเล็กกันนะครับ เป็นการใช้หวีเล็กในการขึ้นทรงนะครับ สำหรับผมแล้วการจับหวีนะครับ เราก็จะจับประมาณนี้ นะครับ ให้สันหวีมันอยู่ในอุ้งมือ นะครับ มันจะได้พลิกหวีง่าย นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ บางคนก็อาจจะ มีวิธีจับที่แตกต่างกันนะครับ วันนี้ก็ ลองมาดูนะครับ เทคนิคการจับหวีแล้วก็การไล่หวีการขึ้นทรงด้วยหวีนะครับทำยังไงให้มันเท่ากันนะครับแล้วไล่ยังไงไม่ให้มันตกหวีไล่ยังไงให้มันดูกลมกลืน นะครับ ก็ลอง ติดตามชมแล้วก็นำไปเป็นแนวทางก็แล้วกัน นะครับ วันนี้ก็จะทำตรงท้ายทอยให้ดูนะครับ แบบง่ายๆนะครับ สไตล์ช่างดิษฐ์นะครับ ก็ลองติดตามชมกัน เรามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้หวีขึ้นง้างออกมานะครับง้างออกมาแล้วก็ไถ นะครับ อย่าให้ เลยมาจนถึง ปลายหวีนะครับ เพราะว่ามันจะกิน เลยปลายหวีเรากินแค่ใช้มุมแบตเตอรี่นะครับ ในการกินแค่สันหวี อย่าให้โดนที่มุมด้านบนนะครับ ให้ใช้มุมด้านล่างในการไล่เก็บนะครับพลิกข้อมือง้างออกมาแล้วก็ไถพลิกข้อมือง้างออกมาแล้วก็ไถนะครับ ไล่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ ตรง ขอบผมนะครับ เราแค่กดให้แนบไปเลย ส่วน เหนือขอบผมขึ้นไปหรือว่าไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ เราค่อยๆยกรอยนะครับ ยกรอยแล้วก็ค่อยๆเล็มปลายผมนะครับ ข้างบนก็ยกขึ้นสูงๆนะครับ แล้วก็เล็มปลายผม แล้วก็พยายามพลิกหวีนะครับ เพื่อที่จะกวาดเศษผมนะครับ แล้วก็เช็คดูว่าความสูงมันอยู่ประมาณไหนนะครับ เห็นไหมครับความสูงก็จะดูเท่ากันนะครับเพราะว่าถ้าเรายกหวีไล่นะครับโดยเราเอา <coughs> แถวแรกนะครับ เป็นเกณฑ์หรือว่าเป็นไกด์ไลน์ในการ กะระยะความสูงนะครับถ้าเราต้องการที่จะไล่สูงขึ้นเราก็ ยก ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้า ลูกค้าต้องการประมาณนี้ไม่สูงหรือว่าไม่ต่ำเกินไปประมาณกลางๆนะครับเราก็ไล่ประมาณนี้ส่วนขอบผมหรือว่าตีนผมนะครับเราจะเอาขาวหรือเอานวลนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ลูกค้าด้วยนะครับว่าถ้าลูกค้าต้องการให้มันขาวนะครับเราก็ไล่ให้มันสั้นให้มันขาวเลยนะครับแต่ถ้าลูกค้าไม่ต้องการที่จะขาวมากนะครับเราก็แค่ไล่ให้มันดูนวลดูกลมกลืนนะครับแล้วก็การนั้นเป็นขอบเป็นทรงมันก็ จบงานได้อันนี้ก็อยู่ที่ลูกค้าด้วยนะครับเราก็ต้อง สอบถามลูกค้าว่าจะเอาประมาณไหนนะครับ ตรงท้ายทอยเราใช้วิธีสะบัดเลยนะครับ เนี่ยไถแล้วก็สะบัดเก็บ ลายผมเก็บขนอ่อนนะครับให้มันเท่ากัน หวีแล้วก็พลิกนะครับ ยกลอยๆแล้วก็ไถแล้วก็พลิกหวีนะครับ นะฮะ ทำช้าๆก็ได้นะครับค่อยๆทำนะฮะฝึกใหม่ๆก็ใจเย็นๆนะครับค่อยๆฝึกทำทีละแถวก็ได้ตัดแล้วก็พลิกหวีนะครับตัดแล้วก็พลิกหวีนะครับ ด้านขวานะครับเราก็ไล่ให้มันเท่ากับด้านซ้ายนะครับอันนี้ก็ ค่อยๆฝึกนะครับสำหรับน้องๆที่ ยังไม่เก่งในการใช้หวีหรือว่ายังไม่เก่งในการขึ้นทรงนะครับเราก็ดูแล้วก็นำไปเป็นแนวทางกันนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็ มีแนวทางที่แตกต่างกันนะครับถ้าใครดูแล้วก็ชอบนะครับก็ลองนำไปเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับ การใช้แบตเตอรี่ก็เหมือนกันนะครับเราต้องเข้าใจว่าเราจะใช้มุมด้านไหนในการตัดนะครับถ้าอยู่ด้านขวานะครับ เราจะใช้มุมด้านซ้ายตัดมันก็ไม่ถนัดเราต้องเปลี่ยนมุมเป็นมุมด้านขวานะครับในการไล่เก็บนะครับแล้วก็ ขอบผมก็เหมือนกันนะครับถ้าเราวางมุมแบตเตอรี่ด้านไหนไม่ถนัดเราก็ปรับเปลี่ยนด้านนะครับเราอย่าตัดด้านเดียวถ้าจังหวะที่เราวางมือหรือว่าวางหวีวางแบตเตอรี่ไม่ถนัดเราก็ควรที่จะเปลี่ยนนะครับ ด้านบนเนี่ยนะครับยกลอยไล่แค่ ปลายผมนิดเดียวนะครับ เวลาเราหวีเช็คมามันก็จะมากอดกันมันก็ไม่เป็นคลื่นเพราะว่าถ้าเราใช้วิธีการ ยกลอยๆขึ้นแล้วก็ไล่ปลายผมไปเวลาเรา หวีเช็คดูนะครับมันก็จะดูเท่ากันนะครับและที่สำคัญเราไม่จำเป็นต้องใช้กรรไกรในการไล่ซอยอะไรมากมายนะครับเพราะว่าถ้าผมผู้ชายที่ไม่ได้ยาวมากไม่ได้ หนามากจนเกินไปนะครับเวลาเราตัดออกมาแล้วมันดูกลมกลืนเราก็แค่ซอยบางหรือว่าเล็มปลายผมนิดหน่อยให้มันดูกลมกลืนแค่นั้นก็พอนะครับอันนี้ก็ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่มาแนะนำกันนะครับ